นี่จะเป็น2 item ที่ซื้อมานะก็คือตัว grip นะ grip ไปถ่ายรูป แล้วก็ตัวนี้นี่ขาตั้งกล้องเป็นขาตั้งกล้องที่แบบชอบมากเลย ปกติขาตั้งกล้องมันจะแบบหน้าตาประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเขาเรียก tripod อันนี้ มันก็จะคล้ายๆ tripod แหละแต่ว่า คือชอบตรงความแบบอย่างเงี้ย ชอบความประหยัดพื้นที่มันนี่ เห็นไหม เราใช้งานยังไง ก็กะว่าซื้อตัวนี้มาใช่ไหม ตัวนี้มันก็จะมีไอ้นี่ข้างล่างเนี่ยเป็นรู เนี่ยเป็นช่องเนี่ยก็มันใช้กับไอ้นี้ได้ตรงหัวนี้ได้ นี่นะครับอันนี้ยี่ห้ออ่านว่าอะไรอาราชิมั้งไอ้นี่ยี่ห้อเดียวกันเลย <laughs> อาราชิเหมือนกันมันเกิดมาเพื่อกูเลยนะ กะว่าอย่างนี้จะใช้แบบนี้เว้ยก็คือจะเอามาใส่อย่างนี้เนี่ย ใส่อย่างเงี้ย นี่แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มไอ้นี่ไว้เป็นชัตเตอร์นะเราสามารถถอดออกมาได้เว้ยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้คู่กันนี้แล้วก็เอามาไขเข้าไป จริงๆใช้กับตัวนี้ก็ได้แหละนะแต่ตัวนี้มันพกยากอ่ะไม่รู้ดิความรู้สึกมันหนาเทอะทะอันนี้มันดูแบบ มันดูเป็นอันเดียวอ่ะนี่ งอลงอะไรอย่างงี้ได้ ชอบขามันอ่ะขามันดูแบบกว้างดิอันนี้ยืดได้ขนาดนี้นะ อันนี้มันกึ่งไม้เซลฟี่อ่ะ ยืดได้ขนาดนี้แล้วมันยืดโคตรยืดยาวยืดได้ขนาดนี้เลย ว้าวยังไงโคตรยาวเลยอ่ะยาวได้อ๋อเนี่ย33 เซน นะเป็นขาตั้งกล้องที่เอาไว้ทำรีวิวด้วยมือถือเนี่ยปกติใช้ตัวนี้ ดีนะตัวนี้ดีดีมากบอกเลยใช้มาหลายคลิปแล้วที่มันสามารถเก็บอย่างนี้ได้เว้ย แล้วก็ยัดเข้าไปข้างในนี่เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ <laughs> นะแล้วก็ปิดเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเก็บง่ายข้างหน้ามันเป็นแบตเตอรี่ด้วยมั้งมันเลยแบบหนักนี่แล้วมีไฟข้อชอบตรงมันมีไฟนี่แหละเอาไว้สำหรับแบบพวกถ่ายหน้าคนอะไรเงี้ย เนี่ยไฟมี2ด้านเห็นไหมข้อเสียมันคือมันงอหัวไม่ได้เว้ยมันงอหัวลงมาไม่ได้มันทำได้แต่แบบนี้ไปดูนะ แบบนี้เนี่ยแล้วก็หมุน แต่มันงอระหว่างทางไม่ได้มันไม่เหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันงอได้นะซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกไอ้ไตรพอดก็ทำได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ทำได้แต่อันนี้มันถูกใช้เอาใช้งานแล้วลักษณะอื่นไปแล้ว นะไม่ใช้คู่กับขาไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่เป็นชัตเตอร์ได้ด้วยตัว grip เนี่ยซื้อมา300 บาทส่วนไอ้เนี่ยซื้อมา400มั้ง400นิดๆซื้อใน Lazada นะครับโอเครีวิวแค่นี้แหละง่ายๆ